นายใหญ่อะบอก
สวัสดีครับ ใจไม่ดำหรอกครับ ตัวดำครับผม ครับพบกับผมolarnอีกครั้งครับ วันนี้มีนะครับผมน้องๆนะครับ ถามมาว่ากรณีรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ทำประกันภัยนะครับผม แต่มีค่า Deductible หรือว่าค่าเสียหายส่วนแรกระบุไว้ 15,000 บาทต่อครั้ง อย่างนี้จะต้องเสียค่า deduct อย่างไร เราก็ต้องไปดูตารางกรมธรรม์ประกันภัยนะครับ ซึ่งคันที่น้องๆได้สอบถามมานะเป็นการทำประกันภัยของรถจักรยานยนต์นะครับผม ยี่ห้อคาวาซากินะครับผม เป็นรถบิ๊กไบค์นะครับ เนื่องจากว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับผม เป็นรถบิ๊กไบค์นะครับ มีราคาสูงนะครับ และรถจักรยานยนต์เป็นรถที่มีความเสี่ยงในการเกิดเหตุมาก ทางประกันภัยจึงจะผูกค่า deductible หรือว่าค่าเสียหายส่วนแรกไว้นะครับ ในกรณีนี้ค่าเสียหายส่วนแรก 15,000 บาท หากจัดซ่อมรถคันเอาประกันภัย น้องถามต่อว่ารถคันเอาประกันภัยเสียหาย 7-8 พัน เขาจะไปซ่อมเองไม่ใช้สิทธิ์ซ่อมกับประกันภัย แต่อยากจะให้ประกันภัยซ่อมรถคู่กรณีที่เสียหาย 10,000 บาท อย่างนี้ ผู้เอาประกันภัยต้องเสียค่า deductible 15,000 บาทหรือไม่ อันนี้ก็ต้องตอบนะครับว่า ในเงื่อนไขนะครับ ช่อง Own Damage ระบุค่า deductible ไว้ 15,000 บาท เพราะฉะนั้นเสียเฉพาะในกรณีที่ซ่อมรถคันเอาประกันภัย หรือว่ารถจักรยานยนต์คันเอาประกันภัยของเรานั่นเอง ส่วนในช่อง third party liability หรือว่าความรับผิดต่อบุคคลภายนอกนะครับผม ไม่ได้ระบุค่าเสียหายส่วนแรกไว้ เพราะฉะนั้นก็ให้ประกันภัยจัดซ่อมรถคู่กรณีโดยที่ผู้เอาประกันภัยไม่ต้องเสียค่า deductible 15,000 บาทนั่นเองครับ เหตุที่ไม่ต้องเสีย เพราะว่าเราไม่ได้ประสงค์ให้ซ่อมรถของเราที่ทำประกันภัยไว้ อย่าลืมนะครับทำประกันภัยไว้เพื่อกระจายความเสี่ยงนะครับ และปกป้องคุณและคนที่คุณรัก ตลอดรวมถึงผู้เสียหายนะครับผมจากอุบัติเหตุ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ